โอเคค่ะ เรียบร้อย วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการหาปริมาตรของของเหลว ที่อยู่ในภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ การหาปริมาตรของของเหลวที่อยู่ในภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อย่างเช่นอันนี้ ถ้าครูถามว่า ภาชนะนี้มีปริมาตรเท่าไหร่ ฟังดีๆนะ คำถามครูภาชนะนี้มีปริมาตรเท่าไหร่ สูตรการหาปริมาตรคืออะไรคะสุชานาถ
กว้างคูณยาวคูณสูงค่ะ
กว้างคูณยาวคูณสูง โอเค ถูกต้อง กว้างคูณยาวคูณสูง สูตรการหาปริมาตร ทุกคนมองเห็นใช่ไหมคะ เท่ากับกว้าง คูณ ยาว คูณ สูง กว้างเท่าไหร่วีรพัฒน์ภาชนะนี้กว้างเท่าไหร่
หกครับ
อืม เท่าไหร่นะ
หกครับ
หกอะไรคะ
หกเซนติเมตรครับ
หกเซนติเมตร ยาวล่ะคะ
ยาวสองเซนติเมตรครับ
จะเอาอันไหนยาวอันไหนกว้างกันแน่ ครูบอกแล้วว่าด้านกว้างคือด้านที่สั้นกว่าใช่ไหมคะ สรุปว่า ด้านที่ติดดินและสั้นกว่าคือด้านไหนคะ กี่เซนคะ ติดดินมีสองอันคือหกกับสองอันไหนคะ สองเซนติเมตรคือด้านกว้าง ยาวเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่
หนึ่งเซนติเมตร
ยาว ยาวคือด้านที่ติดดิน
หกครับ
หกค่ะ แล้วสูงเท่าไหร่ ภาชนะนี้สูงเท่าไหร่
สูงสองครับ
สองเซนติเมตรค่ะ หน่วยเป็น ซี เอ็ม ยกกำลังสามนะคะ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ ถ้าครูถามภาชนะน้ำหวาน ยี่สิบสี่อะไรคะ
สี่ ซี เอ็ม ยกกำลังสอง
ซี เอ็ม ยกกำลังสามย่อมาจากอะไรลูก
ลูกบาศก์เซนติเมตร
ลูกบาศก์เซนติเมตร โอเค ตรงส่วนนี้คือถามภาชนะ ฟังใหม่ ดูใหม่ ถ้าครูถามว่า ของเหลว มีปริมาตรเท่าไหร่ ครูถามของเหลวนะ ของเหลวคือสีอะไรลูก
สี
สีฟ้า
สีฟ้า เราใช้สูตรเดิมลูก สูตรการหาปริมาตรคืออะไร
กว้างคูณยาว
เท่าไหร่คะ กว้าง คูณ ยาว คูณ สูง โอเค กว้างเท่าไหร่ลูก กว้างเท่าไหร่
สอง
กว้างก็สอง น้ำมันเต็มแผ่อยู่แล้ว ยาวเท่าไหร่
หก
ยาวหก สูงเท่าไหร่
สอง
สูงเท่าไหร่
หนึ่ง
สูงหนึ่ง สูงหนึ่ง หนึ่งมาจากไหนก็คือตรงเนี้ย ความสูงของน้ำใช่ไหมลูก ความสูงของน้ำคือหนึ่ง ดังนั้นของเหลวเราก็เขียนปริมาตร ของเหลว เท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่ ฮัลโหล เท่าไหร่คะ สิบสอง คุณานนท์ ตั้งใจดูบนกระดานจ้า ดูบนทีวีจ้า นี่คือปริมาตรของเหลว ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าน้ำมันมีครึ่งหนึ่งของภาชนะใช่ไหมคะ โจทย์ถามอะไร เอาความสูงของอันนั้น อันนี้คือวิธีการคิด โจทย์ถามอะไร เอาความสูงของอันนั้น โอเคนะ อ่ะ มาดูงานของเรา วันนี้ เขาถามปริมาตรของของเหลว โจทย์ถามของเหลว เอาความสูงของของเหลว เอาความกว้างของของเหลว นะคะ บรรทัดแรกหนูจะเขียนว่าอะไรลูก
การหา
อ่า สูตรการหาปริมาตร เท่าไหร่อ่ะ กว้าง คูณ ยาว คูณสูงเก่งมาก ย้ำของเหลวนะ กว้างเท่าไหร่นุ่น ถามปุ๊บต้องตอบปั๊บ กว้างห้าค่ะ นี่ค่ะ กว้างห้าถูกต้อง ยาวเท่าไหร่คุณอานนท์ เท่าไหร่นะ ไม่ได้ยินค่ะ เท่าไหร่คะ
เจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ถูกต้องค่ะ สูงเท่าไหร่คะ พลาพร
สองจุดห้า
สองจุดห้า ค่ะ นี่ไงคะ ความสูงของของเหลว ใช่ไหม ข้างหน้านี้เราเขียนหน่อยว่า ปริมาตร ของเหลว คิดค่ะ ทุกคนคิด คิดเลยค่ะ จารุวรรณคิดได้เท่าไหร่คะ
เก้าสิบสามจุดเจ็ด
เท่าไหร่นะคะ
เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า
เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ใครคิดได้เท่านี้ยกมือขึ้น อ้าว วีรพัฒน์ยังไม่เสร็จเลย หน่วยเป็นอะไรคะรุ่งอรุณ
ลูกบาศก์เซนติเมตร
ลูกบาศก์เซนติเมตรหรือ ซี เอ็ม ยกกำลัง สาม ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ โอเค น่าจะพอเข้าใจแล้ว เพราะว่าคล้ายๆกับเมื่อวาน แต่แค่โจทย์ถามของเหลวเนาะ เรียบร้อยไหมคะ อ่า เรียบร้อยแล้วมาดูข้อต่อไป ยังเป็นโจทย์ข้อเดิม แต่โจทย์ข้อนี้ถามอะไร อ่านโจทย์พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม
ความจุของรูปเรขาคณิตศามมิติเท่ากับกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร
ความจุของรูปเลขาคณิตสามมิติเท่ากับกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อนี้มีกี่รูป สองรูป ภาชนะมีสองรูป เขียนเลยค่ะ รูปที่หนึ่งแบบครูนี่ แล้วก็รูปที่สอง ใส่ลงไปในรูปของเราค่ะ รูปที่หนึ่ง แล้วก็รูปที่สองค่ะ โอเค ทำอะไรไม่ถูกเขียนอะไรก่อน
สูตรการหาปริมาตร
เออ ครูให้หนึ่งคะแนนแล้วเขียนสูตรถูกอะ สูตรการหาปริมาตร เท่ากับ กว้างคูณ ยาวคูณ สูง โอเคค่ะ ตรงนี้ก็อาจจะเขียนตามโจทย์ก็ได้ ความจุ รูป เรขาคณิต สามมิติ หรือรูปทรงก็ได้ค่ะ อ้าว รูปที่เท่าไหร่ เอารูปที่หนึ่งก่อนนะ เอารูปที่หนึ่งก่อนลูก รูปที่หนึ่ง กว้างเท่าไหร่ รูปที่หนึ่งกว้างเท่าไหร่สุชานาถ
รูปที่หนึ่งสองจุดห้าค่ะ
กว้างค่ะ กว้าง กว้างคือด้านที่อยู่ติดดินแต่ตัวเลขสั้นน้อยกว่า
รูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่ง ห้าห้าค่ะ
ห้าค่ะ ยาวเท่าไหร่คะ ตอบยาวเลยค่ะ
จุดห้าเจ็ดจุดห้าค่ะ
แล้วก็สูงล่ะคะ
สองจุดห้าค่ะ
เลขคุ้นๆไหมคะเด็กๆ มันคือเลขของเหลวเมื่อกี้ใช่ไหมคะ มีใครต้องคิดอีกไหมคะ ได้เท่าไหร่ลูก
เก้าสามจุดเจ็ดห้า
เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรจ้า อ่า วีรพัฒน์ครูทำข้อข้างล่างแล้วนะคะ หนูยังอยู่ดูข้อข้างบนเลย ต่อไป เหมือนเดิมค่ะ ความจุ รูป รูปทรงก็ได้นะคะ ที่สองก็ได้นะคะ เขียนย่อแบบนี้ก็ได้ เขียนให้ครูเข้าใจแค่นั้นเอง ความจุรูปทรงที่สอง อ้าว ไม่ต้องเขียนสูตรแล้วค่ะ เพราะสูตรเราเขียนไปแล้ว สูตรเดียวกัน กว้างเท่าไหร่ลูก กว้างเท่าไหร่คะ คุณอานนท์ รูปที่สองค่ะ รูปที่สอง กว้าง ด้านนี้
สองจุดห้า
สองจุดห้า เก่งมาก ยาวละจ้ะยาว ยาวเท่าไหร่ชุติมา
สองจุดห้าค่ะ
อืม สองจุดห้า เห็นไหมมันมีข้างบนอุ้ยครูทำไมมันดูไม่เท่ากันเลย เขาให้เลขมาแล้วเท่าเถอะอยาก นะ แล้วสูงล่ะคะสูง
สองจุดห้า
ก็ สองจุดห้า ค่ะ คิดค่ะ คิดค่ะเด็กๆ นู่นได้เท่าไหร่คะ
ได้สิบห้าจุดหกสองห้า
สิบห้าจุดหกสองห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร อ่า สุดท้ายยังไม่ใช่คำตอบ ดังนั้น ดังนั้น ความจุทั้งหมด ความจุทั้งหมด ก็เท่ากับเอารูปที่หนึ่งบวกรูปที่สอง การบวกทศนิยม ถ้าเกิดว่าจะต้องคิดเลขการบวกทศนิยม อยากให้ง่าย อันนี้มีสามตำแหน่ง อันนี้มีสองตำแหน่ง ทำยังไงให้มันง่ายดีพระลาพร
เติมศูนย์
เติมศูนย์ไปข้างหลัง แล้วเราก็จับบวกเหมือนเลขธรรมดา คิดค่ะ คุณอานนท์ได้คำตอบหรือยังคะ ได้ยัง บวกได้ยัง หน่วยยังเป็นหน่วยเดิมเนาะ แป้งได้เท่าไหร่
หนึ่งร้อยเก้าจุดสามเจ็ดห้า
หนึ่งร้อยเก้าจุดสามเจ็ดห้า ใครได้เท่านี้บ้างคะ โอเคค่ะ เยี่ยมมาก วีรพัฒน์ทำอะไรอยู่ ไม่ได้คำตอบสักอย่างเลย อ้าว เรียบร้อย นี่คือข้อที่หนึ่งใหญ่ ยากไหม ยากไหมลูก ไม่ยากเลยเนาะ เออ เหมือนถ้าเขาถามของเหลวก็เอาแต่ของเหลว ถ้าเขาถามรูปทรงก็เอารูปทรงแค่นั้นเองนะคะ